กับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบผมนักเก่งนะครับ วันนี้ผมมาช่วงเย็นนะครับ ตกปลากดนะครับ แต่ตอนนี้ตอนเช้าฝนตกนะครับ แล้วตอนบ่ายมีแดดนะครับ เลยวันนี้ผมก็มีโอกาสจะมาลองดูครับว่าจะมีปลากดหน้าฝายไหมครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมครับ มีคันเด้า แล้วก็หายไป นี่ครับ มีไซส์ครับโดนแล้วครับ นี่ครับ ปรากฏไซส์สวยครับ นี่ครับ โดนแล้วครับหนึ่งแต้มมีไซส์ครับ นี่ครับอาการคันเด้าครับ เด้งหายเด้ง ปึ้งปังปึ้งปัง นี่นะครับ น้าโฉโดนแล้วครับจากเด้งๆเมื่อกี้ครับ นี่ครับ กดเหลืองนะครับนี่ โดนแล้วครับ นี่ครับ คันเด้าไม่ได้เลยครับ <laughs> โดนแล้วครับ เห็นรูปครับ นี่นะครับวันนี้ผลรวมนะครับ ไปตกปลากดตอนกลางคืนนะครับนี่ผมได้ หนึ่งแต้มนะครับเป็นตัวไซส์ใหญ่นะครับ แล้วตัวเล็กๆนี่เป็นของน้าโฉนะครับน้าโฉเขาไม่เอาเลยให้ผมมา น้าโฉเขาได้สี่แต้มนะครับนี่นะครับผลรวมของคืนนี้นะครับ นี่ครับปลากดไซส์สวยตวงครับ แล้วก็ตัวย่อยๆครับ ก็คืนนี้ทริปตกปลากดก็จบไปแล้วนะครับ คืนนี้ วันนี้ก็ถือว่าปลากดยังกินไม่จัดนะครับ เพราะว่าน้ำมันเพิ่งแบบ ไหลนะครับ เพราะว่าน้ำมันยังไม่แดงเต็มที่ครับ วันนี้ที่ไปนะครับ น้ำมันยังใสๆแล้วก็มีไหลบางๆครับเพราะว่าฝนมันยังตกไม่หนักเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดรอบหน้าฝนตกแรงหรือน้ำขุ่นน้ำแดงอะไรเดี๋ยวผมจะไปแก้มือครับ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับฝาก นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นี้ผมนักเก่งขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ